โอ้ ต้น บักใหญ่เลย เบิ่งสิครับ ครับ สวัสดีครับผม มื้อนี้พบกับผมครับเนมนอนนาครับผม มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องไปเก็บทุนผักหวานครับ ตอนนี้ก็อยู่เทิงภูแล้วครับผม ไปครับไปเบิ่งน้ำกันครับผม นี่ครับ ทุนหน่อยครับผม พี่น้องครับข้างๆก็มีครับผม อืม หลายแห้งครับนิดแต่น้อยๆไฟกับไม้ครับผม ยินมือเขามาเก็บน้ำกันเด้อครับเด้อพี่น้อง กำลังงามๆเลยครับทุน ทุนผักหวานครับ งามแห้งครับพี่น้อง เบิ่งครับ หลายครับผม นี่ครับ ทุนหน่อยครับอันนี้ก็ โอ้ทุนใหญ่แห้งครับพี่น้อง โอ้ใหญ่ครับ ถือว่าใหญ่เลยเด้ครับผู้ทางผมนี่ อืม มีหอดแมงตอมตาครับพี่น้อง จะเขาเอิ้นว่าแมงอีหยังเด้อ ทางบ้าน พี่น้องเอิ้นว่าหยังน้อบ้านผมเอิ้นแมงขี้นากครับผม มันมักตอมหน้าตอมตาครับเวลาอยู่เทิงภู วันนี้เด้อครับพี่น้อง อู้หลายอยู่เด้อครับนี่ พี่ครับขยับไปอีกครับนี่ จะดอกอ่อนๆงามแฮง หุดหน่อยครับ นี่ครับ หลายครับ ถือว่าหลายครับจังสิ มาครับหานำกันต่อเด้อครับเด้ออย่าเฝ้ากดข้ามไปใส่ครับ อันนี้มีคนมาเก็บก่อนนะครับ โอ้ยบ่แม่นครับทั้งขาง กับพ่อมีครับผม มาครับ ยื่นมือมาเก็บซอยนี้มาเด้อครับเด้อ ผู้ใดรับชมคลิปนี้กะ กินข้าวผู้ใดกินข้าวอยู่ขอให้กินข้าวแซ่บๆด้วยครับผม <laughs> มาครับ ข้างๆก็มีอีกครับผม รัวๆเลยครับ นี่ฮะ ยื่นมือเขามาเก็บนำกันครับผม เก็บผู้เดียว อยู่เทิงภูนี่ครับมันห่อนไม่มีผู้ใดขึ้นมาครับผม โอ้นี่หุดใหญ่ครับต้นใหญ่ครับอันนี้ มีแต่หุดจังสี่ครับพี่น้องคันผู้ใดดูเก็บก็สิได้อยู่แล้วครับ นี่ครับ คุณครับ เห็นบ่ครับ หลายอยู่เด้ครับผม คุณกระแมนครับ มาครับมาเก็บนำกันครับผม เก็บได้เท่าละหน่อยครับ <laughs> เห็นบ่ครับ เบิ่งใส่ผมเลยเด้อครับเด้อ ผมก็บ่เห็นเบิดทุกต้นปานนั้น เพื่อพี่น้องตาดีก็ เบิ่งนำกันครับ นี่ก็แม่นเด้ครับแต่ว่าไฟมันไหม้แล้ว ไฟไหม้แห้งครับ นี่ครับ ถือว่าได้จังหน่อยแล้วครับผม เห็นบ่ครับ กับมันอยู่ด้วยล่ะครับผม นี่ฮะ นี่ครับ นี่ครับ นี่จะทุนหน่อยๆครับผม เห็นบ่ครับ อันนี้เหี่ยวไปเลยครับผม หาเด้อครับเด้อยืนมือมาเก็บผักหวานน้ำกันครับ เห็นบ่ครับ ครับต้นน้อยๆกำลังสิเกิดครับ บ่เอาแล้วครับอันนี้ปล่อยมันเกิดครับ นี่ครับ ข้างๆก็มี หลายอยู่เด้อครับ มาเด้อครับเด้อ สาดซ่องน้ำกันครับ <laughs> จักมันอยู่ไสเนี่ยแหละผมก็เห็นบ่เบิด ทีครับ นี่ก็แม่น โอ้ครับ ต้นนี้ก็ถือว่าโอเคครับพอดีงามเลยครับผม มาเด้อครับเด้อมาเก็บซอยผมเลยครับ แม่งขี้นากตอมนาตอมตาเต็มอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวพอดีงามอีกเลยครับ ข้างๆครับผม นี่ครับข้างๆก็มีอีกครับผม อืมเฮียแน่แหละครับ นี่ครับ หมองผมเอากับข้างๆห้องเลยครับ ห้องบักใหญ่หนึ่งครับ เบิ่งครับผมสิเลาะไปน้ำนี่แหละครับ เพื่อได้หลายครับผมไปชมน้องกันได้ครับผม ตรงนี้ถือว่าหลายครับผม ต้นพอดีง่ายอีกแล้วครับ อันนี้ก็ กำลังปรุงครับ กำลังปรุงยอดครับพี่น้อง บ่ทันได้งามปานใด ยังเป็นตออยู่ แต่พอดีหวานๆเด้ครับซ้ำนี่ ใส่ไข่มดแดงจักหน้อย บรรยากาศดีแห้งครับ แต่หากฮ้อนฮ้อน โอ้ยครับใกล้ๆเห็นแล้วครับผม พอดีเลยครับ นี่ นี่เด้อครับข้างๆกันครับผม โอ้อันนี้ กำลังแตกครับ เอาได้บางอันเนาะครับ อันข้างล่างนี่มีคนมาเด็ดแหละ ข้างๆผมว่าผมเห็นอยู่ครับ มาเด้อครับเด้อมาเบิ่งน้ำกัน มาหาน้ำผมเนี่ยครับ แม่นบ่หัน แม่นผักหวานบ่ครับ บ่แม่นครับผม ผมเป็นต้นผักหวาน ไปเบิ่งน้ำกันต่อครับผม ฮ้อนแห้งครับพี่น้อง แม่งขี้นากกับพ่อแม่งขี้นาก นี่ครับ ถือว่าหลายเลยเด้ครับ แต่ก็สิเก็บไปเรื่อยๆครับให้มันฮอดที่ไม้ครับผม ขออนุญาตนั่งพักแก้ข้าวครับผม ขออนุญาตนั่งพักแก้ข้าวครับผม ไปพ้อกันนะครับผม นี่ครับมาครับมาไปกันต่อเลยครับผม หาไปฮอดสุดแล้วก็ โค้งกลับมาหม่องเก่าครับกลับเถียงครับผม นี่ฮะ ก็พอได้ครับถึงกกบ่ใหญ่ ก็พอได้เก็บไปเรื่อยๆครับ เบิดเลยครับต้นนี้ นี่ครับบรรยากาศ ไปครับผมพอแล้วครับนะครับต้นหนึ่ง พอได้เก็บครับต้นนี้ ถือว่า ถือว่าแตกใหญ่เลยครับ ไปครับไปน้ำกันต่อครับ มายางเหรียญผู้น้ำกันเด้อครับเด้อ โอ้อันนี้บ่แม่นเด้อครับคือซื่อๆครับแต่บ่แม่น เบิ่งครับบ่คือกันเด้ มาครับมามาหาเป็นหมู่ผมนะครับ พี่น้องยื่นมือผ่านหน้าจอมาเลยครับ <laughs> นี่ นี่ เก็บผู้เดียวซาแน่เนาะครับเนาะ ผู้ใดรับชมตอนกินข้าวอยู่กับสิม่วนแน่อยู่แล้วครับ นี่ ไปครับไปเบิ่งน้ำกันต่อครับผม นี่ครับต้นหนึ่งครับผม พอดีงามเลยครับ ข้างๆกันแล้วครับผม เก็บมือเดียวเนาะครับเนาะสายจังหน่อยครับ ข้างๆกันก็มีครับผม อืม พอดีตัวน้อยๆเลยครับ ทดสอบสายตาด้วยครับเด้อ อันนี้ก็พอดี พอดีเลยครับสำหรับผมผมว่าพอดีเลยครับสำนี้ นี่ครับ ค่อยๆหาไปเรื่อยๆครับ ผมสิพายางเลยครับพี่น้องเด้อ นี่ นี่ครับใกล้ๆก็มีอีก อันนี้มีคนเด็ดแล้วครับ นี่ครับ บ่ไกลกันบันไดครับ ทางพีก็มีครับผม ปล่อยเป็นโป่งเนี่ยครับ นี่ครับ ต้นนี้ก็หุ้นน้อยๆครับ แต่ข้างๆมีด้วยครับพี่น้อง เบิ่งครับ อี ปาดงามแฮงอันนี้ คันปล่อยให้มันเกิดอีกจังหน่อยนี่คือสิคักครับ เก็บในเฮียเนี่ยครับมือเดียวครับพี่น้อง ต้องให้พี่น้องมาซอยครับ <laughs> มาซอยกันเด้อครับเด้อไทบ้าน เดียวกันกัน ครับพี่น้อง มาพร้อมถุงเลยครับควักคากควักคากเลย นี่ ไปต่อครับ ข้างๆก็มีครับผม เห็นไหมครับ ปาโถ หลายอยู่ด้วยครับนี่ เอาให้เบิดเลยครับ ไปครับไปเบิ่งน้ำกันต่อครับผม อย่าฝ่าวเด้อครับเด้อนี่ครับข้างๆก็หลายครับ ผักหวานคือกันครับอันนี้ นี่ เบิ่งนะครับหลายอยู่เด้อครับ ปาโถ มาครับมาเก็บใส่ผมนะครับนี่ นี่ครับ เห็นบ่ครับ สอดส่องสายตาครับ เพื่อมีครับผม นี่หน่อยนึงครับผม โอ้ ต้นนี้ต้นใหญ่ครับหูดใหญ่ครับ ครับ นะครับข้างๆกันเลยครับผม อากาศกำลังร้อนครับ ตอนนี้ก็วันที่สามเมษายนครับ สามเมษายนหกหกเจ็ดนี่แหละมั้งครับ <laughs> นี่ครับผม ไข่ใหญ่ด้วยครับ นี่ อู้ครับ ต้นนี้ต้นใหญ่แห้งครับ ตอนนี้ผมเอาทุ่งแยงครอบนาแล้ว จักแม่งยังแน่ครับตอม นี่ครับจังไปเลือกเอาอยู่เทียงครับอันนี้ โอ้ครับ แม่นบ่ครับนี่ แม่นผักหวานคักๆได้นี่ มาครับยื่นมือมาเก็บซอยผมหน่อยเด้อครับเด้อ ต้นนี้ใหญ่แน่ครับ เริ่มมาหอดหมอง คนมาบ่ค่อยหอดแล้วครับมันห่อน <laughs> ไก่พร้อมครับ นี่ครับ ต้นใหญ่อยู่ครับ สำหรับผมถือว่าใหญ่แล้วครับ สำหรับคนเคยเก็บกกใหญ่ๆกว่านี้ก็ น่าจะว่าต้นน้อยๆครับผม นี่แหละครับเก็บเล็กผสมหน่อยเดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็ได้หลายครับ นี่ครับ ครับ อืม ยื่นมือเข้ามาครับผม อากาศตอนนี้ก็น่าจะสามสิบองศากว่าๆแล้วครับ ตอนนี้ก็ประมาณ สิบเอ็ดโมงแล้วครับ สิบเอ็ดโมงจะตรงแล้วครับผม นี่ฮะ มาครับมาหานำกันต่อครับผม นี่ฮะ อู้อันนี้เหี่ยวเลยครับ ขาดน้ำ มาครับเก็บซอยกันนะครับ <laughs> นี่ครับเห็นไหมครับต้นนี้ครับกับต้นพุ่น ไปเบิ่งน้ำกันเลยครับผม พออีกแล้วครับข้างๆกันเลยครับผม โอ้ แดดเริ่มร้อนแล้วครับ น่าสิได้ถอยเร็วๆนี่ครับผม อันนี้น้อยๆอันนี้ใบโป่งครับ มาครับมายางน้ำกันครับผม ไกลๆมันหลายเห็นนะครับ ปาโถ นี่เด้อครับนี่ดีนี่ดี คันใดแต่ยังสีคือเลยครับ น่าสิพ่อไว้ครับจังสี ข้างๆกันก็มีครับ ข้างๆกันน่าจะได้ซ้ำนี้ครับผม ครับผม บัดนี้เขาก็มาฮอดที่ไม้เลยครับ ได้หลายเลยครับ ถือว่าเก็บทุนมัน ได้หลายส่ำนี้ก็ถือว่าคักเลยครับ มาครับบัดนี้ผมจะเอาใบ ใบไม้เท่านี้แหละครับห่อบัดนี้ บัดนี้ก็มาสรุปผลนำกันครับพี่น้องมาครับมาเบิ่งไกลๆครับผม นี่ครับพี่น้อง มาสรุปผลนำกันครับผม ผมขอยกโชว์ด้วยครับเด้อ พี่ หลายบ่ครับ อันนี้ก็แกงอิ่มใหญ่หนึ่งพุ่นเด้อครับนี่ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับไปพ้อกันคลิปหน้าครับ ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์หน่อยเด้อครับเด้อกดไลค์กดแชร์นะครับ ไป ติดตามน้องกันครับผมสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย นี่ครับมาเบิ่งนำกันใกล้ๆครับผม มีแต่อ่อนๆนี่ครับเพราะว่าผมเก็บมีแต่อ่อนๆเบิ่งมือผมกระดำครับพี่น้อง นี่ครับ ไปพ้อกันคลิปหน้าครับผมสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ